มันน่าเสียดายจะต้องถึงเธอไม่มีเขาเราก็ ต้องรักเธออยู่ข้างเดียว เอามาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
<laughs>
ไป
มา จะอีเซ
มาก็ไม่บอก
เออ
กำลังอินกับเพลงเศร้าอยู่ผมอกหักมา
อะไรวะเนี่ย เออ
เนาะ ร้องเพลงรอไงผมเห็นช่องคุณแล้วเนี่ยผมก็ติดตามแล้ว
อ๋อ ครับผมขอบคุณมาก เอ๊ะเจออะไรเนี่ยอ๋อ เอ
เสียงคุณแม่งโคตรแบบสวัสดีครับสวัส
อะไร
ดีครับ
เสียงเพิ่งตื่นนอนนั่นแหละ เสียงแม่งเขาก็ว่า
เสียงคุณน่า เสียงคุณแบบน่าเป็นนักเล่าเรื่องอะไรสักอย่างมากเลย
ไม่มีอะไร
ตอนแรกๆมันยังไม่มาคุณ <laughs> เราเพิ่งมาใช้ตอนนี้เป็นโอกาส
อ๋อ
ผมเจอคีย์การ์ดแล้วตะกี้เนี่ยผมเห็นมันวางอยู่บนโต๊ะแต่ผมหาของก่อน มันน่าเสียดาย
เดี๋ยวนะผมดูด้วย เสียงเพลงมันก็ดูเพลินๆนะ แบบตึ้งแต่กูจะไม่เพลิน หลังจากนี่แหละ
เดี๋ยวเดี๋ยว ใช่ละพอมันมารอบแรกอะเพลงมันก็จะดับไปเลย เนี่ยเข้าตู้ไว้ก่อน
ไม่ใช่ไม่ใช่แค่เช็คแค่เช็คเออ ไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวอ๋อมีอ๋อ มีปืนเหรอ
อ๋อมันเป็น
น่าจะเป็นงั้น
พวก โอ๊ะนี่ไงเพลงดับแล้ว
มาแล้ว อ๋อ I die I like I dead I die again คืออะไร
เข้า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 
อืม
เฮ้ยกลับมันกลับปะวะ ดูดูก่อนคุณ
ฟัง
ไม่กลับแล้วโอเคเงียบ เฮ้ยครั้งนี้มันมาไวกว่าเรายังไม่ได้ของไม่ได้ไฟชงไฟฉายอะไรสักอย่างอะ
ต้อนรับไง
ตอนรับ
ต้อนรับแต่ตอนเนี้ยกูไม่รับแล้วอะ
ตัวเรามันรู้นะคุณว่าเราตายแล้ว
เออ
กี่ครั้ง มันพูดอยู่แต่กี้เนี้ยใช่ไหมล่ะคุณอย่าโดนไฟนะ
ใช่ใช่ ฮะ อ๋อ ผมมืดก็มืดจริงๆอะ
ดูหลังไว้ด้วยเถอะ
โอ้
เดี๋ยวมีตัวไอ้
เสีย เสียวสันหลังไปแล้ว
จริง หุ้ย คุณลองใช้ดูก็ได้นะอันเนี้ย แฟลชอะ
แฟด
ที่ผมถ่ายแชะแชะแชะในที่มืดอ่ะ
อ๋อ อืม
มันเวลาใช้มันจะไม่มันจะได้ไม่ต้องโดนไอ้ตัวดำๆนั่นเพราะว่ามันแค่แชะมันเป็นแค่แฟลชมันยังไม่ทัน jump scare เราแต่ถ้าใช้พวกไฟฉายอย่างเงี้ยมันจะพวกไฟฉายพวกตะเกียงเงี้ยมันจะแบบว่า jump scare เราทัน
อืมเดี๋ยวสิเดี๋ยว
โอ้ มีห้องปลอมผมขอสังเกตห้องแป๊บอันไหนเป็นห้องปลอม
ก็คือห้ามอย่าเพิ่งเข้าไปใกล้ใช่ไหมหรือว่า
โอเคห้องนู้นเป็นห้องปลอม
เห็นมันมาแล้วมันมา
คือถ้าเข้าไปปุ๊บคุณจะโดน ถ้าเข้าไปปุ๊บคุณจะโดนแบบปีศาจลากไปแดกข้างในห้องนั้น แต่ว่าคุณจะดิ้นออกมาได้แต่ว่าคุณจะ
เสียเลือดเยอะ
เลือดคุณแม่งจะโคตร
ปานตาย
ใช่โคตร เจ็บ
ออกไปไหนแล้ว
เปิดประตูโอเค ผมหาของเฉย
อ๋อ shit ระวังนะตู้ข้างหน้า
ดูชั้นบนกัน
เอตรงนี้
โอ้ยเจอแบบนี้เลยคุณ
อืม
มีทางสองทางไฟอีกทางหนึ่งดับแต่เป็นประตูจริงไฟอีกทางหนึ่งติดแต่เป็นประตูหลอกโคตรกวนส้นตีนอ่ะ ผมเห็นไฟผมเห็นมันแบบผมเห็นไฟที่มันเป็นประตูหลอกอยู่ในที่มืดอ่ะเพราะว่าห้องมันมืด นะ
อืม โอ้ย ตาฝาดไปแล้วมั้ง สิ
ไม่มีอะไรตามหลังไว้ใช่ไหม
ไม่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 
เขาบอกว่าถ้าเราหันไปหามันมันจะวิ่งหนี
อืม
ไอตัวที่อะไรนั่นน่ะ
<laughs> ต่างคนต่างเสียสันหลังอะตอนเนี้ย
จริงผมต้องหันหลังไปดูตลอดทั้งๆที่ว่าข้างหลังมีคุณนะ
เออ เออ
กระพริบ
แต่พี่ตรงไหน
ไฟกระพริบ
ตู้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 เร็ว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 
อันนี้อันนี้
ทีเดียว
อันนี้เร็วเร็วเร็ว
ทีเดียวทีเดียว
เร็ว
ชิด
มาเร็วเข้า
โอ้โห ชิด
ออก เกือบไม่ทัน
กูถือไว้รอละแบบเนี้ย
ตู้ก็
แล้วกู ถ่ายไว้ด้วย
ตู้ก็อยู่ไกล
แล้วแม่งกระพริบตอนที่เราแม่งกำลังนั้นด้วยนะประเด็น
โอ้แล้วตู้ข้างหน้าแม่งมีตัวไอ้เหี้ยนั่นอยู่ด้วย เนี่ยไอ้ตู้เนี้ย
ตรงนี้มี โอเค ล็อกเกอร์ เออเออ
เช็คล็อกเกอร์ โอ้ไฟฉุกเฉินติดแล้ว มันจะติดคุณถ้าเราอยู่ในห้องมืดนานไฟไอ้นี่ไฟสำรองมันจะติด
พอจะเจอ
ใช่มันจะแบบว่าแดงแป๊ดเลย มันมันเป็นปลานะคุณ
นั่นแหละ
ห้องอย่างนี้แหละผมกลัวแบบ ไฟกระพริบ
ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป ตรงนี้มีตู้
ตอนคุณตายเพราะไอ้ตัวนั้นมันมี jump scare ปะ
ไม่มันจำนะ มันอันนั้นเลยมันคือมันหันหน้ามันจับผมหันหน้าเลยอะ คือไม่มีเสียงอะไรเลยผมว่าโอ๊ยกูโดน แล้วก็โดนสวบแง้มแง้ม
ตรงนี้แม่งมีแค่ตู้เดียวไอ้เหี้ย
เนี่ยข้างหลังด้วยข้างหลัง
ถ้าวิ่งไปกลางคันแล้วไฟกระพริบคือ ไม่ไงถ้าเราวิ่งไปตรงกลางแล้วแม่งไฟกระพริบก็คือ ต้องลองเสี่ยงวิ่งไปต่อเผื่อแบบว่าข้าง หน้ามีตู้อะไรประมาณนี้
อืม ไม่มี มาเปิดต้อนรับเลยเนาะเปิดต้อนรับเลยเนาะ
คุณระวังควันนะคุณต้องแบบว่ารอจังหวะควัน
อืม
อันนี้ต้องปิด ชึบ
ก็เดินเลย โอเค แล้วมันมีตู้เดียวด้วยเรา ต้องรีบไปก่อนลองหาตู้ก่อน
ผมว่าห้องต่อไปแม่งมา
อืม
แน่เลยแม่งต้องกระพริบชัวร์
ใช่
มันรู้สึกว่าไม่มานานรู้สึกว่าแม่งต้องมี เหลี่ยมแน่นอน
เนี่ย เอตรงนี้ไปไม่ได้เนาะ เอ
ใช่ พร้อมยังคุณ
อืม อืม
ไม่กระพริบว่ะ
เดินสักนิดนึงเดิน
พอมันไม่มานาน พอมันไม่มานานก็รู้สึกใจไม่ค่อยดี
เออ อันนี้เราต้องมุด
ใช่ ว้าว ว้าว
ระทึกใจ
ว้าว ว้าวอันนี้กระพริบของจริงอันนี้กระพริบของจริงเร็วเร็วเร็วคุณเข้าตู้นี้เดี๋ยวผมไปตู้หน้า
มันก็ กดอี มาแล้วมาแล้ว เย้ รอ
ห้องข้างหน้ามี ห้องข้างหน้ามีตัวไฟดูดนะคุณระวังด้วย
ว่าทำไมผมสั่นนะประเด็น
โอ้ย
โอ้สั่นตึกตึก
โดนดูคุณต้องออกมาคุณต้องออกมา
เออ
ผมโดนผมโดนดูดโดนดูด
เออ กูไม่ดูกูไม่ดู
โดนดูดดูด
กูไม่ดูกูไม่หันกูไม่หันโอ้ โอ้
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
แต่ตอนนี้กูรู้สึกเสียวสันหลังแล้วตอนนี้
มีอะไรมาเปล่า
ยิงเช็คอะ
เออ
แล้วประเด็นคือแบบไม่ให้เราปิดประตูด้วย
ไว้กันไว้ จริง ใครเปิดแล้วไม่ปิดประตูพวกเราแม่งเป็นคนไม่มีมารยาทเลย
เรื่อง เออ
ตื้อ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  ตื้อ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 อ้าวแล้วตอนคุณ cast เกมคุณจะเล่นเกมนี้คนเดียวไหวใช่ไหมเนี่ย
อ๋อ ไหวไหวไหว หรือไม่ก็ต้องมีรุ่นน้องหรือว่าต้องมีใครสักคนมาอันนั้นก็ได้แล้วแต่เลย
อืมผมเตรียม ตัวดูไลฟ์คุณเลยเผื่อคุณโซโล่อย่างนี้แล้วแบบว่าคอยแบบว่าคุณจะชอบเขียดสู้ๆนะครับ
<laughs> โซโล่ สู้ๆนะครับ
คุณต้องชอบเล่น Subnautica แน่นอน
ใช่แล้วเพราะว่าเสริมซื้อภาค2มาแล้ว
ผมยังภาคแรกอยู่เลย
<laughs>
ผมเล่นยังไม่จบด้วย
เออ ของ
ติดอยู่ในทะเลลึก
อืม ผมเล่นแบบ sandbox ไงอยากรู้เฉย
โอ้ยห้อง อ้าว
โอ้โห
บุ๋ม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  ยังไปหนึ่ง ไปไปคุณไปคุณอ่า อ่าอ่าอ่าเฮ้ยคุณแบตเตอรี่เอา เก็บมาแล้ว โอ้ ชักแชะ
ให้ผมกดไหมถ้าแต่ว่าบอก
ไม่ต้องไม่ต้อง โอเคตรงไป
ยิงไว้ก่อนกันก่อนกันก่อน อารมณ์แบบมึงอย่ามานะมึง
เผื่อมีแบบว่า
เอออารมณ์มึงอย่ามานะมึงไอ้สัตว์แม่งชิดมุมประตูเลยอะ
จริง
ว่าแต่มันมีกี่ชั้นเนี่ยเออผมสงสัย
100ห้อง
เราจะอ๋ออันนี้เรามาถึงกี่ห้องแล้วเนี่ย3 4
สามสี่ โอ้
อู้อือหือ
จุ่มโอ้โหมีตัวดำๆอยู่อย่างนั้น
ห้ามมองห้ามมองมันใช่ไหม
เราต้องอย่ามองไม่ก็ ใช่ห้ามมองก้มหน้าหรืออะไรก็ได้หรือว่าหันกล้องเร็วๆไม่ต้องไปสนใจมัน กระพริบคุณเอาตู้นี้ไปผมตู้หน้า
เดี๋ยวเนี้ยตอนนี้เลย เข้าแม่งแล้ว เออ
แม่งมาจากทางข้างหน้าด้วย ระวังมันกลับมานะคุณออกรอกัน
นะ ต้องกด
บางทีมันย้อนกลับมา
ต้องกดเดินด้วยใช่ไหมเนี่ย ของโอเค
คุณอยู่ไหนแล้วเนี่ย
อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง อุ๊ยจุ๊บ อือหือ อือหือชัดเจนอย่าส่องแสงนะอย่าส่องแสงนะ อืม โอ้โหกูอยู่ข้างๆมึงเลยอะโอ้จะ ไม่โอ้เลือดเลือดเลือด เออเออเออ โอเค
เออผมหลุดดิสวะ
เอา
เมื่อกี้ผมหลุดดิส
อันนี้ผมได้อะไรไหมอันเนี้ย
ไหน
เนี่ยการ์ด
เอาไว้รัดคุณแบบว่า ถ้าคุณเจอประตูที่มันใช้คีย์การ์ดแต่ว่าห้องมันมืดแล้วคุณแบบว่าไม่อยากจะเสี่ยงหาคีย์การ์ดอยู่ในห้องนานๆก็
อ๋อ
ใช้อันนี้แฮกเข้าไปได้เลย
อ๋อ
โดยที่ไม่ต้องพึ่งคีย์การ์ด
นั่นไงว่าแล้ว
เหยียบอย่างนี้ไง นี่ไงดำๆอยู่ข้างหน้าเลย
อืม
โอ้ย
เรียบร้อย
โอ้ย โอ้ยโอ้ยไอตัวเฮี้ยนี่
ชิบหายแล้ว
ตัวเฮี้ย
กูโดนแดก
Poor performance indeed.
คือผมไม่เข้าใจพี่สื่ออะไรกับผม พี่ผมโดนสัตว์ประหลาดสามตัวไม่ว่าจะเป็น ปลาดึง ปลา ไอ anglerfish ที่พุ่งใส่แล้วก็ ไอตัวเงาที่ยืนอยู่ข้างหน้า
มึงมาพร้อมกันแล้วมึงไม่อยู่กับกู
คือแจม ไม่ให้ผมรอดเลยใช่ไหม
โอ้ยเออแมปดีแมปดีเว้ย